สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสายๆเติบครับพี่น้อง ออกมาหาเลาะยิงปลาให้เราครับ มื้อนี้แดดแดดบดบดตอนนี้ก็แดดสุรัวสุรัวพี่น้องเอ้ย แต่ก็ไคอยู่ ออกมาผู้เดียวครับมื้อนี้ พอดีเอาผากระบอกเก่ามาลองมึง น้ำก็ขึ้น น้อยหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวผาเก่ามาลองเบิ่งครับมื้อนี้หม้องนี้นะ ขี้ฟ้าก็เป็นม่วงๆมองๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องพรานเต่าบ่ได้มาดอกมื้อนี้ เดี๋ยวติดตามครับ เหลี่ยมฮอตขี้ฟ้าพี่น้องเอ้ยขี้ฟ้าอยู่เทิงฟ้าเหลี่ยมฮอตอยู่ข้างล่าง มันสิมีโตบ่ล่ะ มันเปลี่ยนบ่เนาะ จางปังอยู่นะจักปลาสิไปไสนี่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สิมีโตบ่ หาได้สัตว์จักบาทหนึ่ง โอ้ยขึ้นพุ่นสัพี่น้องเอ้ย ขึ้นฟังพุ่นครับ โอ้ย จ้องแต่ของพี่ไปพุ่นพุ่นอยู่ใกล้ๆอยู่ ปาดขึ้นมาบ่นอบาดพี่น้อง ไก่คักแท้ โอ้ ไปไกลจ่อย เลาะฟังไปเลย ไปดูพี่น้องไปดู บักไล่ครับบักไล่ กำลังมาครับกำลังมา อู้ถ่ายได้บ่เนาะนี่ ข้างงามไหมพี่น้องเอ้ย ไปดูครับ ก็สิมาหนีบ่ล่ะ อู้ยกลับขึ้นซะเนาะอู้ กลับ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  กลับซะเนาะพี่น้องเอ้ยกลับซะเนาะ โอ้กลับขึ้นซะเนาะ โอ้ กลับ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  ไม่กลับแล้วเนาะ ปีนทองล่างเลย หอยไปก่อนหอยไปก่อน โอ้โห ถึกใส่เลยพี่น้องเอ้ย จะว่าหลุดเหรอ คือจะปีนล่างๆ ยังบ่ล่ะ อู้ยังอยู่พี่น้อง อู้ต้องลงครับงานนี้ต้องลง ต้องลงไปเบิ้งครับ มันลอยมาทางหลังไหม ลอยมาข้างหลังไหมพี่น้อง พูดเหรอครับ ถึกมองจังไหนเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> มาผู้เดียวมันเป็นทีเดียว เดี๋ยว โยนลงไปก่อน โอ้ ว่างเดียวบริของไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย แม่นกับบอกใส่ ไปไหนมาไหน ของเสย ย่านเขาบ่สอดนะ คันบ่สอดเนี่ยมันสิ แกงเก่งก่อน โอ้ย ลอยมาทั้ง ถึกไปจังได โอ้ อู้บ่สอดอีหลีพี่น้อง เป็นเสียวๆอยู่เด้นี่ นี่ โอ้ย โอ้ยิงน้ำกลนเนาะ โอ้ เสียบทั้งหลังอีดีตัว <laughs> ยิงน้ำก้นพี่น้อง เสียบขาหลังเสียบขาหลัง ว้าย ถ้ามันดึงไปมันจะหลุดเด้ เสียบด้านหลังพี่น้อง <laughs> ร้อยอุหลุดหลุดมันจะตั้งพี่ ว้า มันแล้วมันแล้วแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง พูดคนละเหลียวเบิ่ง ตั้งแต่อยู่ทั้งพูนครับพี่น้อง ป่ามาทั้งหลังพี่ ชะโดเหลียวเห็นตั้งแต่พี่อยู่ต้นตาลพี่น้องเอ้ย บัดมาหอดวังเนี่ยกลับขึ้น สิหนีกับเฝ้าโอ้ยด้วย ยิงน้ำก้นเลย แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต้มแรกเป็นปลาโดครับ ปลาคอตัวใหญ่ๆมากแม่ปื๊ด ยิงบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ขึ้นให้เนาะ ไปเดี๋ยว ขออนุญาตปลดก่อนครับ <laughs> ถือกลางหลัง บ่กลางดีมาเลย กำลังที่กลับขึ้นใส่เลยด้วย ถือเกินพอดี คือดินคือยังถือหัวนี่ ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปลด สิขึ้นไปเอาของลงมาแล้วก็เข้าบ้านเลยพี่น้องเอาแต้มเดียวนี่แหละเดี๋ยวเบิ่ง แต้มเดียวโคโล ไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมายี่อีกที่เก่าละ ที่เขาไปทางในพูดละ ไปคลิปหน้าจังพอกัน สวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ